เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เราก็ มาต่อกัน ต่อจากตอนที่แล้วนะ เรื่องความเชื่อเรื่อง เชื้อมาจากไหน ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย เชื้อนี่มาจากความกลัวเรานี่แหละ ความกลัวของพวกเรานี่แหละ ต้องย้อนไปสมัยครั้ง โบราณกาลนะ ตั้งแต่มีประเทศไทยขึ้นมาเนี่ย สยามประเทศเนี่ย ความเจริญยังไม่มีในที่ต่างๆ มีแต่ป่าเขา สิงสาราสัตว์ ทั้งนั้นน่ะ แล้วก็ยังมีการรบทัพจับศึกล่าเมืองขึ้น ตามประวัติศาสตร์ที่เราก็เคยเรียนรู้กันมา เมืองไหนแข็งแรงแข็งแกร่งหน่อยก็ เป็นเมืองหลวง เมืองไหนอ่อนแอ สู้รบก็เข้าไม่ได้ก็ตกเป็นเมืองขึ้น อย่างเงี้ยนะ คราวนี้ เมื่อต้องมีการรบราจับศึกก็ต้องเรียนวิชาอาคม แล้วก็คาถา แล้วก็ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่จะมาคุ้มครองตัวเอง เป็นกำลังใจ เพิ่มกำลังใจให้กับตัวเองเสริมพละกำลังจิตด้านจิตใจให้ฮึกเหิมไม่กลัวเนี่ย เพราะทำทหารสมัยนั้นการรบของสมัยนั้น ไม่ได้ว่า อยู่กันก็ถึงจะเกิดการรบในสมัยไหนก็แล้วแต่ การตายหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นทำอย่างไรให้ตัวเองแคล้วคลาดปลอดภัย หรือไม่เป็นอะไรหรือเป็นอะไรน้อยที่สุด ก็ต้องหาสิ่งนี้แหละ เรียนวิชาอาคมกันมา ของเราก็มีมาตั้งแต่เถนคันช่อง ซึ่งประสิทธิ์ประสาท วิชาอาคมให้กับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นะ มาตั้งแต่นู่นแล้ว เรื่องวิชาอาคมเขามีมาตั้งแต่โน่นแล้ว เจ้าพระฝางนี่ก็เป็นพระที่ มีวิชาอาคมหนังเหนียว ยิงฟันไม่เข้า แต่ต้องตายด้วยความทรมาน เพราะถูกจับสวนทวาร ถูกจับสวนทวาร ตายด้วยความทรมาน เห็นไหมเขามีมาเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เรื่อง อิทธิฤทธิวิชาอาคมพวกนี้ ปฏิเสธกันไม่ได้จะมาบอกว่ามันช่วยอะไรไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้ เป็นไปไม่ได้มันช่วยได้ แต่จะหลีกพ้นความตายมาไม่คนหนังเหนียวคนวิชาดี ถ้า1 ต่อ 10มันก็สู้เขาไม่ไหว <laughs> ฮะใช่ไหม1 ต่อ 10มันก็สู้เขาไม่ไหว เมื่อถึงคราวเมื่อถึงวาระแล้วมันก็ต้อง ศิโรราบ เป็นปกติ จะมาพูดปฏิเสธเสียงแข็งช่วยไม่ได้อิทธิฤทธิ์ไม่มีจริงอัศจรรย์ไม่มีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีจริงอาตมายืนยันว่าอาตมาเชื่อ ว่าสิ่งเหล่านี้ มีจริงและช่วยเราได้ แต่ถ้าถึงคราวก็เหมือนอย่างกับพญาแร้งกับกษัตริย์เขาคุยกันนั่นแหละนะ ถ้าถึงคราวแล้วก็มองไม่เห็นแล้วเห็นบ่วงเช่นเดียวกัน ตอนนี้เมื่อเรียนมาแล้วเนี่ย มันก็ตกทอดมาสู่รุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นมาสืบเชื้อสายกันมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นตระกูลตระกูล เพราะฉะนั้นคำว่าเชื้อเนี่ยจึงมีทั่วประเทศไทย ไม่ใช่เฉพาะแค่ประเทศไทยเท่านั้น ที่ต่างประเทศก็ต้องมี โดยเฉพาะ ประเทศจีนเนี่ยขออภัยที่เอ่ยนามต้องเอ่ยนามเลยนะ ประเทศจีนเนี่ยเป็นคนภูเขา เห็นไหมเขาก็นับถืออะไรเขาก็นับถือของเขาไปอีกอย่างนึง นะนับถือของเขาไปอีกอย่างนึงเรียกอะไรก็ไม่รู้ ถึงปีเขาก็จะเลี้ยงบรรพบุรุษเลี้ยงอะไรนี่แหละเขาเรียกว่า ไหว้จงไหว้เจ้านี่แหละสืบทอดกันมาเนี่ยนะสืบทอดกันมา แต่คนไทย ไม่ค่อยได้ทำเพราะอะไร แหมแค่จะมาวัดชักบางสกุลให้ กัดบรรพบุรุษที่เมนที่โกศยังไม่มีเลยที่โกศที่ทำไว้ในวัดยังไม่มีเลยบางคนนี่ลูกหลานไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้ เจ้าอาวาสมาก็ไม่รู้จักว่าใครเป็นใครเจ้าอาวาสเปลี่ยนใหม่กันเรื่อย รุ่นต่อรุ่นเหมือนกัน ไอ้รุ่นที่รู้ก็ไปหมดแล้วไอ้รุ่นที่ไม่รู้มาใหม่ก็ไม่รู้ว่าของใครแล้วชื่อเสียงก็ไม่มีรูปภาพก็หายหมดแล้วอย่างเงี้ย นะหาไม่เจอ นี่จึงเป็นที่มาของคำว่าเชื้อ แต่ไอ้เทคนิคและการพัฒนาการ ของการ แปรสภาพ ของการแปรสภาพเนี่ยอาตมาไม่เข้าใจ อาตมาไม่เข้าใจ ว่าเขามีเทคนิคและขั้นตอนอย่างไร แต่ที่สำคัญก็คือ คนที่ไม่มีเนี่ยอยากมีอยากเป็นอยากเด่นอยากดังอย่างเขานี่แหละ ที่ ไปรับเอาขันมา ไปรับเอาของเขามา เนี่ยยิ่งไปใหญ่เลย ดูในอาจารย์ โอเล่ยานสัมผัส จะรู้เลยนะจะรู้เลยคนอำเภอไทรงามนี่ก็ยังมีไปนะ ก็ไปรับคงรับขันเนี่ยขออภัยที่เอ่ยนาม แต่ว่าไม่รู้ชื่อนะจำชื่อไม่ได้แล้วเป็นผู้หญิง อาตมาดูวันนั้นพอดีเข้ามาที่พิษณุโลกมั้ง คนอำเภอไทรงามก็ไปก็ปรากฏว่าไปรับขัน เข้ามา บางรายถึงขนาดเลี้ยงผีเลี้ยงวิญญาณก็มี นะ มีความสามารถถึงขนาดนั้นวิชาอาคมแก่กล้าถึงขนาดนั้น ก็ดูรู้จาก อาจารย์ยานสัมผัส อาจารย์โอเรยานสัมผัสนี่แหละเอาวันนี้หมดเวลาอีกแล้วเนาะ อ่ะ ก็ขอเจริญพรเอาไว้เท่านี้ก่อนขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร